เดี๋ยวน้ำมันนี่ก่อน เออเดี๋ยวร้อน มา <coughs> สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับผม งานแฟร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปีแรกครับผมคนเยอะมากครับ ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับ จอดในมหาลัยได้เลย ดูครับสวยงามครับจัดได้ดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายรูปอยู่ อืม เช็ดเช็ดจมูกบังหน่อย ยังไม่ทันอะไรเลย ไป
ทำไมบัง คนถ่ายรูปเยอะ
นี่ครับ จัดงานได้ดีมากครับผม คนเยอะมาก มีอุโมงค์ไฟด้วย เดินก็ระวังนิดนึงนะครับ เป็นฟุตบาท นะครับอุโมงค์ไฟอยู่ตรงอาคารสำนักงาน อธิการบดีนะครับ อ้าวนี่ ยังไม่ออกเลย <laughs> เขาบอกห้ามจับนะ ระวังไฟดูด <coughs> มาเที่ยวกันได้นะครับ งานมีเก้าวัน น่าจะเก้าวันนะ
มันว่าเมื่อเช้าเราคนห้าเลย
โอ้คนเยอะเยอะมากตกใจเลยครับ
ไม่สวย
<coughs> เดินวนด้านนี้ สวัสดีครับมาเที่ยวงาน เกษตรแฟร์รามคำแหงนะครับปีแรก จัดได้ดีมากคนเยอะมากนะครับ ร้านค้าเยอะมากครับผม ฝาก มาชมกันด้วยนะครับ มากันได้นะใครอยู่ใกล้เคียง อันนี้ผมเดินออกมาโซนนอกแล้วนะครับอันนี้ ด้านโน้นนะ มุมด้านโน้นจะเป็นร้านค้าหมดเลยนะครับร้านเยอะมาก มี ร้านน้ำมะพร้าวปั่นมีชาวุ้นน้ำผึ้งยังเพิ่งจะจัดร้านนะครับ นะครับเอานี้เรากำลังจะเข้าอีกโซนหนึ่งนะครับ คนเยอะมากครับโอ้โหไปไม่ถูกเลยมึนเลยครับเมื่อกี้
แล้วเราจะไปไหนต่อเนี่ย
<laughs> นี่
คน
มากันได้นะครับ
คนเยอะมากมาเลยวันนี้วันที่สองใช่ปะ
อ่าวันที่สองครับอ่าพูดหน่อย
วันนี้วันที่สองดูร้านเต็มร้านที่เราจะนู่นแล้วก็อ้อมไปนู่นเป็นร้อยร้านเลย
ร้านเยอะมากร้าน ร้านดังๆใน TikTok ก็เยอะนะครับมาติดตามกันได้นะครับใครอยาก
นะ
ลองชิม
มาได้ใครมาแล้วก็มีอะไรนะ อะไรอ่ะจำชื่อไม่ได้อ่ะหลายร้าน
ปังเวอร์ ปังเวอร์แล้วก็อะไรกันเพียบเลยครับ
หลายร้าน มีข้าวปลาแตก อันนี้ก็ร้านดังนะเนี่ย นิว
คนแน่นจริงๆครับ <laughs> มาช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะครับที่จอดรถก็จะมีอยู่
ตอนนี้ก็มี
ผมมาได้จังหวะดีครับมี ที่ว่างอยู่ช่องนึงเสียบเข้าก่อนครับยังไม่ได้จอด <laughs> นี่ครับร้านดังใน
นี่ร้านดังเลย
TikTok
เกาลัด
ใครอยู่ใกล้เคียงมากันได้นะครับใครอยู่ใกล้เคียงมากันได้นะครับงานเกษตรแฟร์รามคำแหงนะครับ มีเก้าวันใช่ป่ะ มีเก้าวันนะครับวันนี้วันที่สองนะครับผม นี่ครับ
เจ๊หนึ่ง ออกเขาหู
อืม ด้านนู้นมีอะไรกันตื่นเต้น เดี๋ยวอ๋อจับฉลาก นี่ครับ
กะละแมอ่ะกะละแมเพชรยิ่งเจริญอ่ะ
นี่ครับฟองดูฟองดู
มีฟองดู
เข้าไม่ได้ <laughs> คนเยอะ นี่ครับอ่าเข้ามาได้แล้ว นี่ครับสำหรับเด็กๆนะครับใครชอบนะครับ ใครพาเด็กมาก็ระวังลูกระวังหลานหลงทางกันได้นะครับ คอยจับกันให้ดี
เราเดินสวน
<laughs> เราเดินผิดเลนแล้วเนี่ย เดี๋ยว <laughs>
มินิพิซซ่า
นี่ครับมินิพิซซ่าครับ <coughs> มึนครับหมุนไปหมุนมาเยอะไม่ได้มึนเดี๋ยวล้ม <laughs>
เราเดินได้ที่เท่าไหร่ละ
เราเดิน
นี่ช็อกโกแลตดูไบ
นี่ช็อกโกแลตดูไบนะครับ หมุนเยอะไม่ได้เดี๋ยวคนไร้ร่วง <laughs> เอาเดินเดินเดิน นี่ครับ นมนางยักษ์นะครับ ใครเคยกินนะครับ นมนางยักษ์ นมนางยักษ์เป็นยังไงนี่ครับ
นมนางยักษ์
นี่ครับ อธิบายดีมากครับ เอาไปนะขวาง นมนางยักษ์ครับ <laughs> ขอโทษดีนะครับ อยู่นานไม่ได้ครับลูกค้าเยอะ ปลาไข่ ด้านนี้ชาทั้งใจนะครับ
อันนี้ อันนี้ชามีสองร้าน
นี่ครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก หมึกยักษ์ ไส้กรอกอีสานทอดกรอบ
นู่นดูหมึกยักษ์
โอ้โหคนเยอะมากครับมากันได้ ใครพาลูกพาหลานเดินก็คอยอุ้มกันให้ดีนะครับ ระวังหลง อุ้ย
ไม่เราไม่ได้เอาไอ้นี่มา
นี่ครับ ร้านขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวาน
ร้านด้วย
เมื่อกี้ผมก็แวะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาแล้ว
อร่อยอร่อย
อร่อยด้วยนะครับ ทีเด็ดยำ โอ้โห ร้อนมากครับ ดูคนแน่นเอียด
เริ่มร้อนแล้วเนี่ยกว่าจะถึงปลายทาง
<laughs> อืม นี่ครับ เคบับก็มีนะครับ เคบับ เคบับ ขอบคุณนะครับ ได้เข้ามารับชมนะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากมาเที่ยวงานกันด้วยนะครับ
เต็มคนเต็มเลย
เดี๋ยวกำลังจะหาโซนเดินข้างนอกแล้ว นี่ครับ ร้านเป็ดย่างร้านนี้เขาว่าอร่อย ที่พี่ๆใน YouTube มาไลค์กัน นี่ครับ ซังกุ้งเป็ดย่าง
คนลุง
อืม คนรุมแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ นี่ครับ
ดักแด้
ร้อนจริงร้อนจัง <laughs> คนก็เยอะจริง <laughs> ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมกันนะครับ นี่บิงซูบิงซู แต่ก่อนผมก็เป็นพ่อค้าบิงซูนะ
เราผ่านไปทำไมมัน
เออ แต่ก่อนผมก็เป็นพ่อค้าบิงซูนะ กินหวานบิงซูครับ แบรนด์ของผม ตอนนี้เลิกไปแล้วครับ <laughs>
เลมอนกินดี
นี่ครับ
อยากกินน้ำเลมอนอ่ะ
มีครบ เอาว่าละบังโอนไม่ได้เลย
ได้ได้เดี๋ยว
อ้าว โอเค อ้าว ทำไมมันดับดับ ขอโทษทีนะครับ มันดับดับมัวมัว เดี๋ยวสักครู่นะครับ ซื้อเลมอนแป๊บ
เท่าไหร่คะ วันนี้กินน้ำดักเลย
อุ้ย มันดับ มันดับ เดี๋ยวพาเดินต่อนะครับ อ่าน้าหนุนได้แล้ว โอนยัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมันมือไวกดออกไปแล้ว
ให้ให้เขาดูยัง อ๋อ คิดถึงบิงซูเลยอ่ะ <laughs> เอาไป ไปก่อน เดินไปก่อน เดินไปก่อน
ไปบ่ได้
อ่าไปครับ ไปกันต่อนะครับ ขอโทษทีนะครับ เนี่ย มีไก่ฉีกครัวคุณต่อยนะครับ นี่ริสกีเคบับครับผม นี่ อันนี้โอโอป้า โอ้แบรนด์ดังๆมาเยอะมากครับใน TikTok ใน อะไรที่ดังๆกันออกรายการเยอะก็มากันนะครับ สนันไข่หมึก
เอ๊ะ สั่งต่อเชอได้
นี่ครับ โอ้โห ไข่หมึก โน่นดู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 ภรรยาผมไปริ้วเลยครับ คอลงไปริ้วไม่รอผมเลยดูไม่หันมองด้วย
กรอบก็น่ากิน
<laughs> สุดจัด โอ้โห ฝากไว้ด้วยนะ ใครอยู่ใกล้ก็มาเที่ยวกันได้นะครับผม เนี่ยร้านประมูลของเล่นนะครับ
เอาไปดูได้ก็ได้นะพี่นะด้านในกันเลยชำระกันด้านหน้านะพี่นะจุดชำระกันอยู่ด้านหน้าโต๊ะกลางนะพี่
นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นลูกชิ้นปั้นสดนะครับ
กลางร้านเลยพี่ด้านหน้านะพี่นะ ด้านหน้าห้องกลาง
ขอโทษครับ
ของเล่นร้อยเดียวทั้งร้านทุกชิ้นเลย
<laughs> คนเยอะจัดครับ
ชิ้นละร้อย
แน่นเอียด
หนึ่งร้อยบาท
มาการองก็มีนะครับ ใครสายมาการอง นี่นะอะโวคาโดเมื่อกี้จะกินไหมหรือว่าไม่เอาละ อ๋อนี่
เลือกไปเลยนะพี่นะเลือกไปเลย
<laughs> มาเที่ยวกันได้นะครับ นี่ครับอะโวคาโดเมื่อกี้จะซื้อแล้วไฟดับ
ร้อยเดียวทุกอย่างร้อยเดียวทุกชิ้นร้อยเดียวทั้งร้านชิ้นละร้อยคุณพี่
ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ
เลือกไปเลยชิ้นละร้อย
นี่ครับร้าน gift shop ก็มีนะครับ
ใบหนึ่งร้อยบาท
ของเล่นชิ้นละร้อยห้องเอสามสี่เอสามห้าร้อยเดียวทั้งร้านเลยพี่
มาแวะกันได้นะครับ
อยู่ด้าน
อืม
เข้างานนะพี่นะ
เนี่ย อันนี้ร้านอะไร King King Octopus <laughs> อันพิษขอไปนะครับ
เดี๋ยวคุณกองแท้ครับซื้อ
โอ้โห ดูครับ gift shop gift shop
ด้านนี้ได้ปะเนี่ย
ฮะ
ได้
อ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ครับเขาบอก ค่าผ่านทางยี่สิบบาท <laughs> เดี๋ยวขอผ่านทางหน่อยนะครับ <laughs> เจ้าของร้านใจดีมากครับ ให้ผ่านทาง สักครู่นะอ้าว
ไม่ไหวไปแล้ว
คนเยอะมากครับ
ตามไม่ลงก่อน
นี่ครับ โอ้โห ตุ๊กตาสวยๆพวงกุญแจ จัดงานได้ดีมากครับ อย่าลืมมากันนะครับ งานมหาวิทยาลัยรามคำแหงแฟร์นะครับ วันนี้เพิ่งจะวันที่สองนะครับ
นี่เรามาโผล่ไหนอ่ะ
ก็เก้าวัน
อันนี้เรามาโผล่ตรงไหน
เออ เดินเดินไปเถอะ <laughs> นี่ โอ้โห ออกมาโซนนี้ดู
สิบแปดผ่านไปเลขต่อไป้
โอ ย ดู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 
สี่ครับหมายเลขยี่สิบ
ครับ เอาใจช่วย เอาใจช่วย
สองสี่สองสี่
<laughs> เอาใจช่วยครับ
เสีย
โอ้ย หน่อยหนึ่ง
ใช่ไหมตัวฟรีตัวแถมใช้ให้เป็นประโยชน์
เราทะลุมาโซนไหนแล้วไหมครับ ทะลุมิติมาอีกโซนนึง เนี่ย นี่บิงโก เล่นไม่เป็นครับ แต่ก่อนผมก็สายตลาดนัดเหมือนกัน ตอนนี้เลิก
วาเลนไทน์หวานแหวว
<laughs> เป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับ
สี่ครับ
ผ่านอาชีพอะไรมากัน ถึงจะมีมั่งมีถึงจะมีน้อยมีมาก เราก็เป็นกำลังใจให้กันดีที่สุดนะครับ
ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะ
เราอย่าได้ดูถูกกันแล้วกัน
หมายเลขสี่ครับ number four หมายเลขสี่จ้า เอาแล้วเอาแล้ว
เป็นกำลังใจให้กัน โอ้ย เชียร์เชียร์เชียร์
ตุ๊กตาตัวใหญ่
เราเข้ามาแจมเหรอไง
สี่ผ่านไปครับ
<laughs> โอ้ย
ตามมาหมายเลขที่ออกหลักหน่วยหลัก เบอร์แปดหมายเลขแปดครับ number eight
ปาไปยัง
หมายเลขแปดนะ
อ่าเราไปกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะพาไป ตอนนี้เรามาอยู่โซนไหนรถเราจอดตรงไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับ <laughs>
ยังแจ๊บยังแจ๊บยังถูกใจหรือเปล่า
ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะครับ
ยังไม่โดนยังไม่โดนลูกต่อไปงัดขึ้นมาเป็นหมายเลข
นี่ครับ
เอาไปได้ไปได้
หลักยี่จ้ะ
ปลาโป่งยิงเป้า
หลักยี่ไม่เยอะเท่าไหร่
ปลาไม่ปักนี่ครับมีโซนเด็กๆด้วยนะครับ
ยี่สิบสอง
ท่าไหนก็ได้ท่าไหนก็ได้
ใครพาลูกหลานมาก็
เอออย่างปลาเอาเอาเอาแบบเอาปักเห็นไหมเอาปลาให้ปักไม่ไม่เกี่ยวนะเราอยากสนุก
อยู่ในความดูแลให้ดีหน่อยนะครับ เพราะคนเยอะนะครับ อาจจะพลัดหลงกันได้
จริงไม่มีอะไร อาดูไม่อยากปลาปักก็อย่างนี้ดูจับ
และช่างชูมือจ้ะ เอาละเอาละนะตอนนี้
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ
โดน สอง สองบ้านเลย ไม่รู้การแจ็คคิดเปีย
ดูดูภรรยาผมไปอีกแล้ว
ของเรามันเข้าได้หลายโซนแล้วก็
เออไปไม่ถูกแล้วเนี่ยตรงไหนมั่งไม่รู้นู่นเราเราไปทะลุเวทีใหญ่อะเราไปตั้งต้นเวทีใหญ่ นี่ครับบ้านบอลบ้านบอลบ้านลมเด็กๆนักท่องเที่ยวก็เยอะมากนะครับ โอ้โหครั้งแรกกับ งานมหาวิทยาลัยรามคำแหง สุดยอดครับบอกตามตรงสุดยอด โอ้ยร้อนครับร้อนนู่นบ้านผีสิงบ้านผีสิง บ้านผีสิง บ้านผีสิง นู่น
โอ้ยน่าพาเด็กๆมาสนุก
พาเด็กๆนี่ครับมีโซนให้เด็กๆจับปลาด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องมีอีกวันหนึ่งที่มาวันนี้มา survey
<laughs> โอ้ยดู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 ภรรยาบอกต้องมีอีกวันหนึ่ง ไม่ยอมครับต้องมาใหม่ ชวนชักชวนชาว ชักชวนให้คนที่ชมไลฟ์อยู่ได้มากันนะครับ ชอบครับชอบชอบ ใครจะชอบด้วยหรือไม่ชอบด้วยแต่ผมชอบครับ นึกถึงบรรยากาศที่ผมเคยออกงานเลยอะ ได้เจอพรรคพวกมาทักทายพรรคพวกกัน เป็นกำลังใจให้กันครับ อ้าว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 ภรรยาผมไม่เห็นแล้ว ป้า อ้าวไม่ใช่บ้านผีสิงนี่หว่ามันเออเนี่ยหน่อยนึง <laughs> นะครับด้านนี้ก็จะเป็นโซนจับฉลากงานกุศลการกุศล
อืม
โน่นรถเราจอดด้านนู้น โอ้โหเขาเล่นไปไม่ถูกกันเลย
อ๋อ
งงเลย ตัดออกมากลายมาเจอ หัวที่เดินไปอยู่นู่นอะไกล
โอ้แบบว่า
โอ้ยใครอยู่ใกล้ๆมาเที่ยวกันนะครับ
แบบว่า
เชิญชวนนะครับ
หลายสาขาอาชีพ
เออหลาย
งานแฟร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงคืนนี้คืนที่สองนะครับมีเก้าคืน
เดี๋ยวปีหน้าจะมาขายชาชีส
นี้ด้วย
<laughs> ดูดูดูภรรยาผมบอกปีหน้าจะมาขายชาชีสโอ้โหสุดจัด
ครับ
นี่ครับรามคำแหงฟรีเอ๊ะ
แล้วในระหว่าง
แฟร์
อะไรดังอะปีหน้าอะไร
นะ
ค่ะ
ไม่รู้ครับ
ปีหนึ่งและปีสองเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทฤษฎี
คนยังไง
รีบมาเดี๋ยววันอื่นมาใหม่
<laughs> ดูมีมีการหมกเม็ดด้วยแต่ทำไม
เดี๋ยวมา
ค่ะแล้วก็ปีสามจะมี
ครับ
นี่ครับ
การฝึกงานก็คือลงไป
มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ทำเคส คนไข้จริง
จัดได้ดีมากครับ
อ๋อ แล้วการแบบว่าการมีแบบว่ามีเคสคนไข้นี่เราเราดูอะไรบ้างเกี่ยวกับคนไข้บ้างครับ
ครั้งแรก
อันดับแรกค่ะเราต้องซักประวัติค่ะ
จับไหจับไหจับไห
ครับ
แล้วก็ต้องดูว่าเอ่อตัวคนไข้เนี่ยเนื่องจากว่ามีหลากหลาย
กายภาพ
อันนี้กายภาพ
อายุ
ครับ
ครับผม
มีเรื่องของเรื่องของธาตุเจ้าเรือนที่จะต้องดูว่าเขาเป็นธาตุไหนอย่างเงี้ย
นวดไหมอ่ะ
ไม่
ค่ะ
ครับ
เอาอะ
แล้วก็เรื่องของอาจจะมีประวัติที่เป็นโรคประจำตัวอันนี้ก็สำคัญค่ะ
โรคประจำตัว ครับ
คนพูดอยู่ตรงไหนอ่ะ
ส่วนใหญ่เราจะมีการซักประวัติค่ะแล้วมีการตรวจความดันนะคะมีการคุยกันในส่วนของเอ่อเรื่องของอาจจะมีพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องอาจจะมีผลถ้าเกิดเขาจะต้องมานวดอย่างเงี้ยค่ะบาง
ครับ
เอาไงเนี่ยเราเนี่ย
โรค เราไม่สามารถนวดได้
ดู
ถ้าเกิดเขามีโรคประจำตัวที่เป็นอันตราย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
หมายความว่าก่อนที่เราจะนวดแบบจริงจังเนี่ยเราต้องดูคนคนนั้นก่อน
ฝากติดตามฝากมาเที่ยวกันได้นะครับผม งานเกษตรแฟร์
ใช่
ว่าเขามีประวัติมีสุขภาพเป็นยังไง
รามมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ใช่ค่ะ
อ๋อถึงจะแบบว่า
ครั้งแรกครับผม
ครับ
ได้มาเจอพวกผู้ที่ขายของด้วยกันก็ดีใจกันนะครับทักทายกัน เป็นกำลังใจให้กันนุกนานนุกนาน ขอประชุมพ่อขุนรามคำแหงครับผม
บริการนวดให้
ไปครับแค่นี้นะครับขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบายแล้วปิดยังไงเอ่ย
เนี่ยเป็นไงล่ะนะคะ
<laughs> ปิดยังไงเนี่ย
ไม่ได้เรียนเฉยๆนะ เรียนมาแล้วก็ยังทำได้
ครับ
ขอบคุณนะครับ
หลากหลายสาขาอาชีพนะคะกับการมาเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์ของรามคำแหงโดยเฉพาะ